เป็น FC
ดูเฟซอยู่บ่อยๆเป็น FC ใช่
ไม่ได้ <laughs> สรุปจำหนูได้
ถ้าเป็น FC คุณหน่อยแจกอะไรคะคุณครู
วันนี้จะแจกอะไร
แจกแบงค์ค่ะอุ้ยมาค่ะแจกแบงค์ค่ะถ้าเป็น FC หน่อยแล้วแจกแบงค์สิคะ
จำหน้าได้นะคะ
จำหน้าได้ใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
แสดงว่าถ้าหน่อยแจกได้แบงค์แพงไหมคะ
แอน
ไม่แพงเขาแจกไว้เป็นที่ระลึกใครเขามาชวนบอกคุณครูว่าแพงแพงแพงอย่าไปเชื่อเขาเชื่อคุณหน่อยคุณหน่อยแจกได้ เพราะว่าในคอนเทนต์น่ะจะมีคนเอาไปบอกอุ้ยมีแบงค์ร้อยแพงมากแลกคอนโด หน่อยเอามาแจกให้เห็นเลยว่าไม่
ยิ่งโตยิ่งสวยเลย
จ๋า ใช่ไหมคะ
นะคะ คุณหน่อยแจกแบงค์10ของคุณครู
ใช่ค่ะถ้ามาวิไลนาฏศิลป์คุณหน่อยไม่แจกแบงค์ร้อยเลยค่ะให้คุณครูไงคะ ไม่เป็นไรค่ะ
ขาย
นี่ลง YouTube หรือ Facebook ใช่ไหมนี่ซื้อขายพระ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหมัน
รับซื้อ
ใช่ค่ะอาชีพเลยค่ะ
อาชีพใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ทุกครั้ง
แล้วอยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ที่สะพานควายแต่ทุกครั้งหนูก็จะบอกว่าสิ่งที่หนูใช้คำพูดในการสื่อสารชัดเจนแบบนี้ก็ได้เป็นความรู้มาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์แล้วก็เชิญชวนให้คนมาเรียนใช่
จำคุณเหยาได้เปล่าวะ ฮะ รุ่นเดียวกับขวัญเหรอ
อ่า
อ๋อ
ใช่ตั้งแต่ปี 2521
ชี้มาทางนี้ยัง
เห็นมีคนเอาพระมาปล่อยอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ถือว่าซื้อในราคาแพง
อร่อยไหม
ใช่ค่ะ
ดูกันจริงใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
โอเค
อันนี้คุณครูพี่หน่อยเหรอคะ
อ่า
อะไรนะคะคุณครูค่ะสอนจะเข้ค่ะคุณครูขวัญค่ะ
อันนี้คุณครูพี่หน่อยเหรอคะ
นี่ลูกศิษย์ขวัญเขา
ใช่ค่ะ
นี่ เขาออกในเฟซนะหน้า